กราบสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Last Night นะทุกคนซึ่งวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วกับเกม Dead by Daylight นะ ซึ่งวันนี้อ่ะเราไม่ได้ตั้งใจจะมาอัดคลิปเพื่อเล่นเกมนะทุกคนแต่พอดีว่าเราเล่นไปจะจบเกมแล้ว ซึ่งเราปั่นไฟครบกัน5เครื่องหมดละ แต่ตอนออกอ่ะเราดันเจอโปรเว้ยแล้วก็เลยตกลงกับเพื่อนว่าโอเคเลือกที่จะโยนเกมนะเพราะว่า คือมันแย่อะทุกคนคือมันแย่มากเลยอะคือเล่นอย่างนี้มันไม่แบบ รู้สึกไงแบบเอาเปรียบผีอะแต่คือคนเข้าใจปะคือมันคนเดียวคือเราสังเกตต้นเกมว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผีไล่มันอะมันถึงไม่อันนี้สักทีว่าเราคิดว่าเอ้ยมันเป็นคนจู้เก่งหรือเปล่าจนตอนที่มันมาเปิดประตูทุกคนเราเห็นเพื่อนเราเปิดประตูอยู่อะแล้วอยู่มันวิ่งผ่านแบบฟึบเลยอะแล้วก็เลยแบบอ้าวไอ้นี่โปนี่หว่าก็เลยเรียกเพื่อนมาดูแล้วก็เนี่ยมานอนกองกันอยู่ตรงนี้นะคนซึ่งในคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาหยาบคายนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าอันนี้พวกเราโกรธกันจริงจังเลยนะทุกคนรู้สึกว่าแบบ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกมไม่น่าเล่นนะทุกคนคือถ้าทำแบบเนี้ยมันจะสนุกอะไรวะมันรู้สึกแบบมันไม่ได้ใช้ความสามารถอะมันทำให้เกมน่าเบื่อทุกคน ไปเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปกันดีกว่านะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะมันจะใช้โปรยังไงนะทุกคนไปดูกันดีกว่า ไอ้เหี้ยโป เฮ้ย หัวชมพูหัวชมพูโปหัวชมพูโป เออไอ้เหี้ยตีกูเลยตีกูเลยสงสารผีว่ะไอ้เหี้ยตีกูเลยสัตว์เออ ไอ้เหี้ยนั่นโปน่าเกลียดจัดเลยอ่ะดูดิ มึงดูดิมึงดูดิ โอ้ดูดิใครจะไปเล่นได้วะ นิสัยไม่ดีจัดเลยวะเขาแค่นี้ ไอ้เหี้ยขนาดใช้โปรยังโดนตีอ่ะเอาเหอะวะไอ้เหี้ย กูมามอบกันเลยเหี้ยผีแม่งจะเอาให้ได้เลยวะโปรตัวนั้นอะ เชี่ยแม่งทำอย่างนี้ได้ไงวะ กูไม่คิดว่ากูจะเจอนะเนี่ยกูเห็นปกติกูเห็นแบบ ในโพสต์อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยวิ่งอย่างไวเหี้ยดูดิไอ้เหี้ยมันจะช่วยเอิญว่ะสุดยอดว่ะ ผียืนเฝ้าเลยวะ <laughs> เชี่ยแม่งเล่นไม่สนุกเลยเหี้ยเจอโอ้โหกูว่าแล้วแม่งจุกไวจังวะไอ้เหี้ยตอนแรกกูเห็นกูไอ้เหี้ยนี่มันจุกไวจังวะ
ไม่ต้องติดไม่ต้องติด เอาเหี้ย
<laughs> ให้แต้มผีเลยเหี้ย
คือผีก็แขวนดิไอ้เหี้ย
<laughs>
เสียเวลาไอ้สัส
อุ้ยเยินแตกเลยวะเนี่ย
มึงวิ่งไปมึงให้ตายเลย
ไอ้เหี้ย ผีปล่อย
ไม่มัน
เกิน
ดีสัตว์เออไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
โอ้ยเหี้ย
ส่องไฟ ผีมันก็โง่ดิ
<laughs> ไอ้เหี้ยสรุปผีก็คือบอทอย่างเงี้ยเนาะ
ที่หาย โอ้ควยกูเสียเวลากูเนี่ยไอ้สัสกูจะช่วยมึงเนี่ยกูเสียเวลาเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โปมก็ออกไปเถอะไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยสนุกเหี้ย
จริง
โวย
เหี้ยแม่งดูชื่อมันเลยสัตว์ไอ้คาร่าเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยไปยังไวดูมันไปนู่นแล้ว เกิน
พวกผีมันเล่นไม่เป็นด้วย
เออผีเล่นไม่เป็นกูบอกแล้วเพราะว่าครั้งแรกที่มันไล่กูมันตีกูไม่โดนเลย เหี้ยเอ้ยเกินไปจัดว่ะ
วางไฟอ่ะ
แล้วมันไม่ออกไปสักทีวะเฮ้ย
มันไม่ต้องช่วยพวกกูหรอกไอ้เหี้ย
เกินจัดว่ะกูว่าต้องรายงานว่ะ
นี่พอจริง
เกินไปมึง
กูไม่เคยเจอกับตัวเองเฮ้อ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 ไอ้เชี่ยกูว่ากูเล่นกับอีเอิญมันวิ่งมาจากไหนวะโคตรไวเออ
กูไม่
ไอ้เหี้ยสมน้ำหน้า เออไอ้เหี้ยกูสมน้ำหน้าเลย
เออ
ไอ้ควาย โอ้โหคานไว้กว่ากูเดินดิ <laughs> กูอย่างชอบ ผีก็ไม่เอากูสักทีนอ
โอ้คานไวใช่ไหม
เออคานไวกว่ากูเดินอีกเอ้ยโดนแล้วว่ะ
แต่ผีมันหาที่แขวนไม่ได้มึง
เออก็เสาร์นี้มันโดนไอพีทไปแล้วไง
เออมันเล่นไป ว่าโอ้ดิ้นไวจัดอ่ะ ดิ้นไวจัดไอ้เหี้ย
จริง เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดคอยดู
เออหลุดอยู่แล้ว
เนี่ย
เนี่ย รอยเหี้ย
โอ้ยยังมีเวลามาช่วยกูอีกขอบใจนะไอเวน เออออกสักทีแล้วว่ะไอ้เหี้ยเสียเวลา
ตายแล้ว
อุ้ยเกินไป
เกินไป
โอ้โหเกิน โอ้โหมึงดูแต้มมันดิ
รายงานไม่ดีอ่ะ